โอเค <laughs> อยู่ในช่วงเรื่องการสูงแรงๆใช่ <laughs> ใช่แล้วเอาไป Let's go ที่กูมามันแปลกๆหรือเปล่ากูไม่รู้ ไม่รู้หรอกแต่กูชอบกูเขียนที่สุดเลยเอาแบบนั้นแหละ <laughs> จะไปเหลือหรือเปล่าวะกูเนี่ยจะไปเหลือหรือเปล่าเนี่ย
Get things done.
เออดำใจเกินเปล่าแล้วก็จุกตาแหละมั้งคนอย่างกูยิงแค่ไม่โดนหรอกเอ้ยหยุดวิ่งไงกูอีกอะโอ้โหนั่นน่า
First blood.
เป็นใครเว้ย
กิลคูลดาวอยู่
สวย
Double kill.
สวยสุดท้ายตึงๆโดยที่กูนั้นลุกนั่นแหละมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีตักแดงอ่ะแล้วเราจะสลับสองคนนี้เล่นมาก เพราะกูชอบมือลั่นไปกดไอ้นี่บ่อยหน่อย เจ็บแล้วอ่ะเจ็บแล้วสวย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 ก็กูล่ะเฮ้ยนั่นแหละดีมากตอนมาว่ะมันซ้ำกูแล้วอ่ะโอ้สู้แบบอะไรของเขาอ่ะชุบเลยภาษายังเยี่ยมอ่ะเออเยี่ยมพี่เยี่ยมนั้นไม่จังเยี่ยมอ่ะใช่เยี่ยมแน่นอนนะกูทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยมึงตั้งใจจะเอาเคียวฟันเลยนี่หว่ามันแปลงเป็นลิงจริงจัง
Triple kill. เยี่ยมเลย
ไม่ต้องคำนานมึงเลย
ขอบคุณนะ
ขอเปิดคืนนะ
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
โอเคแป๊บคืนนะ
ขอของหน่อย
เอาไป
ขอบคุณนะ
เราก็อ่านคอมเมนต์เลยนะ ใช่อ่านคอมเมนต์เลย ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่ ในคลิปเก่าอ่ะ อะไร สักไข่หนึ่ง อ๋อ
First blood.
ไม่โดนเลย แต่คนเยอะมาก
คนเยอะจัด
มันสามตีกัน มันมีมังกรเว้ย เฮ้ย
กิวคูดาวอยู่
กูว่าเบอร์หนึ่งนี่แบกหลังหักแล้วแหละ
Double kill.
ใช่กูว่าเบอร์หนึ่งแบกหลังหักใช่ กูก็แบกเหมือนกันนะ ใช่แบกเหมือนกัน เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ อ๋อ เรื่องคอมเมนต์ ซึ่งกูอ่านอยู่นะอ่านบ่อยด้วย แล้วกูก็ ไม่ตอบรับเลย บางทีกูไม่ตอบเลยเพราะว่ากูอ่านไม่ค่อยตอบเลย ว่ากูก็คิด ไม่ออกว่าจะเขียนอะไรอะ แค่นั้นแหละ เลยไม่ค่อยตอบใคร ก็บอกสิ ที่จริงๆนี่มัน แล้วก็ จะเห็นกันหน้านี่ ได้
First blood.
โอ้ย
Double kill.
โอ้ย บอกเลย เมื่อหนึ่งแบกหลังหักเลย เขาเข้าใจผิดทางด้วยคนหนึ่งนะ เพราะว่า เป็นคนที่เล่นในช่วง ไหนวะเย็ด มันก็นานอยู่นะ ช่วงนั้นกูไม่ค่อยเล่นเกมเพราะว่ากู นอนนั่นแหละไอ้เหี้ย นอนจำศีลแบบจำศีลแบบจำเลย จะไปตายข้างหนึ่ง <laughs> เกมมันจะฮิกไปฮิกมาไม่ได้เลยเว้ยไม่ใช่อะไรวะไม่รู้ พลิกเป็นเบอร์เกอร์ไปไม่ได้นะ โอ้ยโดนกูด้วยดิ โอ้สไนแม่งคมจังวะ คมกว่ากูอีก โอ้ยเหี้ยหลัง มันก็เกินตีนะแม่ เข้าหลังกูเนี่ย เนี่ยมันอยู่ด้วย คนตีนะ
Double kill. ขอบคุณนะ
คนแบกหลังหักสับ แบกจริงอะ <laughs> อุ้ย ไม่นะฮะ คนแบกกูล่วง ไม่3-1นะ
Double kill.
เออ
เยี่ยมเลย
กูล่วงตั้งแต่คนแรกครับ
ขอบคุณนะ
เย้ สองคน ยังไง
ขอของหน่อย
ขอกดซีหน่อย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณสองคนนะกัน เชี่ยคนแบกกูเกือบตาย คนแบกกูตายไม่ได้ ส่วนพวกคุณตายได้ เพราะว่าคุณไม่ได้แบกกู มีโดนปีศาจ โดนปีศาจมันน่ามาสิงร่างกู มันมีตัวอยู่ตรงนี้
ไปตรงนั้น First blood.
จุกหลบมันไม่มีวอ เอาเพื่อนนี่หว่า ไม่นะ โอเค
Double kill.
บอกแล้วเพื่อนแม่งแบกมันแค่ เข้ากัน เข้ากันแบบเข้ากันอย่างเงี้ย โอเคมีคีย์มัน ดีแน่
ขอบคุณนะ
ก็ตอนนั้นกู อะไรวะเมื่อกี้กูกำลังพูดอะไรนะ นักไข่แม่ง กูจะให้มึงเสียไอ้วอหมดเลย
First blood.
โอ้โห เฮ้ยมันก็เราเหมือนกูเว้ย ศัตรูอยู่นี่
ศัตรูอยู่นี่
ไอ้เหี้ยชิบหายศัตรูลูกเพื่อน สวย ดึงได้ดึงเลย ดึงไม่ได้ก็มีหนึ่ง
ขอบคุณนะ
ใช่แล้วกูมีกอไฟ แล้วกูเจอคนละ สวย จะตามมาสปังแตกเลย ว่าแต่กูกำลังพูดอะไรนะ ช่างมันช่างมัน ดูไปก็จะโตมันเจ้าถูกใจให้แหละ มึง ช่างมัน ช่างมันมันจะเอาใส่หรือไม่เอาใส่ก็เรื่องมัน เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้วี เฮ้